เกสีเสปทวิปุคเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาป โตปโมดติสุนาคาตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทานชินัง
กายกรร
มังวาจากรรมังปาดาชินังปาดาชินังมโนกรรมังปานิชิเตปาดาชินาปาดาชินานิกาตาวานรพันตาเท ปาทาชิเนยันทุนิเมตังอวมังครัญจาโยจามนาโปสกุณาสสโน ปาปะกะโหโดสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันทุนิเมตังอวมังครัญจาโยจามนาโปสกุณาสสโน ปาปะกะโหโดสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันทุนิมิตังอวมังครัญจาโยจามนาโปสกุณาสสโน ปาปะกะโหโดสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะ
วินาสเมนตุ
สกตวาพุทธรัตนังโอสาทังอุตมังวรัง ตังเนวามโนสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปาทวาสเพ ลุคาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสาทังอุตมังวรัง
อา
ริราหุปัสสมานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปาทวาสเพ พยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสาทังอุตมังวรัง
อา
หุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา
นาสัน
ตุปาทวาสเพ โลคาวุปัสเมนตุเต ทุกขปตาจนิโนคาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจาเพหิสัมปตามุญญสัมปนังสเพเนวะนุโมทันตุสัพพสัมปติเสธิยารารัก
ขันดันตุสัทธายาสีรัง
รักขันตุสัพพทา
ภาวนาภิรตาหุนโต กาชันโตเดวตาคตา
สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยัมพรังอรหันตานันตเตเชนะราคังพันธามิสาภาโส นาคตายาขโพธานังปปะคาหานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทาเวนาคาตายาขโพธานังปปะคาหานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทาเวนะคาตายาขโพธานังปปะคาหานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทาเว
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการถวายข้าวพระพุทธนะครับ คู่บ่าวสาวก็ตั้งนะโมโดยพร้อมเพรียงนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะสาธุ ช่วงต่อไปก็จะเป็นการถวายภัตตาหารนะครับ ยกบาตรมาด้วย ต่อไปก็จะเป็นการถวายภัตตาหารพร้อมปัจจัยนะครับ เอากล่าวนโมโดยพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ ปัจจยทนานิ สปริวารานิ สีลวันโต โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันตัสสะ อิมานิ ภัตตานิ ปัจจยตนานิ ปฏิคันหาตุ อัมหาการเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงรับ เมื่อรับแล้ว ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญ แด่พวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสายโลหิต มิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญด้วยโภคทรัพย์ ในมนุษย์สมบัติทั้งหลาย ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ดี ขอให้ได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศล ในผลทาน ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญอุทิศให้ ในวันนี้ หากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้สุขแล้ว ขอจงเจริญในสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยผลทานอันบริสุทธิ์นี้ จงบันดาลให้